การกดไลค์เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยเว้ย แต่ทำไมเดี๋ยวไม่กดกันเนี่ย กดกันหน่อยเร็ว โหมดหนึ่งหนึ่งใน The Strongest เนี่ย เป็นโหมดที่ผมค่อนข้างชอบเล่นเป็นพิเศษ ในตานี้เนี่ยผมได้เจอกับไอหัวโตที่ใช้ Atomic Samurai ตีกันไปตีกันมาเนี่ย ในที่สุดเนี่ยผมก็สามารถเอามันลงไปคุยกับรากมะม่วงได้ เอ๊ะ ดูเหมือนว่ามันจะพิมพ์อะไรบางอย่างมา แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็พลาดโดนเคาน์เตอร์ของมันแล้วก็ตาย ทำให้ตอนนี้เนี่ยสกอร์เสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่ง อ้าว มีการเต้นด้วย แต่โทษทีพอดีผมก็มี ulti เหมือนกันนะครับ ถ้าพี่ร้องเก่งขนาดนี้เนี่ย มาร้องแข่งกับหมาที่บ้านผมดีไหม?